ค่ะไปดูกันในส่วนของข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะประธานาธิบดีบารักโอบามาก็แถลงที่ทำเนียบขาวเมื่อคืนนี้ค่ะแล้วก็มีการถ่ายทอดผ่านเครือข่ายโทรทัศน์ทั่วประเทศ โอบามาประกาศว่าจะถอนทหารสหรัฐ 10,000 นายออกจากอัฟกานิสถานในปีนี้แล้วก็จะถอนทหารอีก 23,000 นายภายในเดือนกันยายนปีหน้าด้วย ผู้นำสหรัฐแถลงว่าสหรัฐจะไม่พยายามสร้างอัฟกานิสถานจากประเทศที่เสียหายจากเหตุความรุนแรงให้เป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบอีกแล้วแล้วก็จะหันไปแก้ปัญหาภายในสหรัฐแทน การประกาศถอนทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานของโอบามาก็ถือเป็นการปิดฉากสงครามต่อต้านการก่อการร้ายในอัฟกานิสถานค่ะโดยหลังจากปีหน้าจะมีทหารสหรัฐเหลืออยู่ในอัฟกานิสถานราว 68,000 นายโดยจะทำหน้าที่ฝึกฝนหน่วยรักษาความปลอดภัยของอัฟกานิสถานแล้วก็จะถ่ายโอนภารกิจทั้งหมดในปี 2013 การประกาศถอนทหารสหรัฐได้อย่างมากมายเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่ามีความสำเร็จในการสังหารนายโอซามาบินลาเดนนะคะแกนนำเครือข่ายอัลกออิดะห์โดยหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ นอกจากนี้สงครามอันยาวนานในอัฟกานิสถานก็ยังทำให้สหรัฐเสียค่าใช้จ่ายมากถึง 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อสัปดาห์แล้วก็ถูกประชาชนวิจารณ์ว่าทำให้ทหารสหรัฐเสียชีวิตมากถึง 1,500 นายบาดเจ็บมากกว่า 12,000 นาย ยุทธศาสตร์ต่อไปของสหรัฐก็คือจะสนับสนุนการเจรจาปรองดองระหว่างรัฐบาลอัฟกันและกลุ่มตาลิบันซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่เคยปกครองอัฟกานิสถานมาก่อนขณะเดียวกันจะต้องเร่งสะสางปัญหาในกองทัพอัฟกานิสถานเพราะว่าขณะนี้ทั้งตำรวจและทหารของอัฟกานิสถานพึ่งพาสหรัฐเป็นอย่างมากค่ะทั้งในส่วนของอาวุธอาหารแล้วก็มีการ กำจัดทุ่นระเบิดด้วยนะคะนอกจากนี้ทหารบางส่วนก็ยังติดยาเสพติดแล้วก็ยังมีทหารกบฏที่คอยซุ่มโจมตีกองกำลังนาโต้และทหารอัฟกันเองด้วยนะคะ